ถ้าคุณถ่ายอุจจาระสีคล้ำ คุณต้องระวัง 5 โรคนี้นะครับ และถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณอาจจะเป็นโรคอะไรใน 5 โรคนี้ คุณจะต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ เพราะผมก็จะบอกวิธีการแก้ไขให้ด้วยนะ อันแรกที่คุณจะต้องระวังเลยคือโรคริดสีดวงทวาร ในขณะที่คุณกำลังขับถ่ายอยู่ คุณอาจจะเห็นเลือดหยดออกมาทางก้นของคุณเป็นหยดๆครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการเบ่งจากการที่คุณไม่ค่อยกินอาหารที่มีไฟเบอร์ หรือจากการที่คุณเบ่งอุจจาระเยอะๆ รวมถึงการนั่งอุจจาระนานๆด้วยนะครับ คนที่ชอบเล่นมือถือแล้วนั่งขับถ่ายไปด้วยคุณต้องระวังโรคนี้ดีๆนะ อันที่ 2 เลยคือโรคลำไส้อักเสบ คุณมักจะถ่ายเป็นมูกปนเลือดเกิดจากการติดเชื้อบางชนิดครับทำให้คุณลำไส้อักเสบนั่นเอง อันที่ 3 เลือดออกในทางเดินอาหาร อันนี้อุจจาระของคุณจะเป็นสีเลือดดำเข้ม และมีกลิ่นคาวด้วย อันนี้แปลว่าคุณมีจุดเลือดออกในทางเดินอาหารของคุณ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารระวังดีๆนะ หรือบางคนอาจจะมีติ่งเนื้อ